ตัวล้วงมันน้อยลงเยอะเล่นได้แล้วเมื่อก่อนเจอทั้งลิงทั้งแพนด้าทั้งมูราดนาคอสในทีมเดียวกันแต่ตัวล้วงแต่ดาร์ฟแบนอะเลยเจอตัวล้วงน้อยลงนะ เราแบนมูราดเด้เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ เอ้ยสบาย ฝั่งนู้นมีใครบ้างวะเดี๋ยวนี้มีชื่อบอกด้วยนะผม มี FC บาร์เซโลนาน้องซ่าอะไรเนี่ยโอ้โหมึงแบนลอรีเอลทำไมวะ ฉันต้องการเล่นอลิส เดี๋ยวฉันหยิบอลิสให้ก่อนก็ได้นะอลิสอยู่ไหนวะแป๊บนึงนะหาอลิสก่อน โอเค บอกมัน เอายอนมาแลก เอายอนมาแลกนะ มาแลกฮีโร่กันได้นะครับผมเลยเลือกฮีโร่ก่อนนะครับผมว่ามันไม่เลือกยอนให้กูเชื่อป่ะ เอายอนมาแลกเรา มึงไม่เอายอนมาให้กูกูเล่นอลิสอะกูพูดจริง อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มีส่วนมากๆนะครับผมการที่เราเลือกฮีโร่ให้เพื่อนก่อนนะครับเพราะว่ามันจะตัดไปได้นะฮะคือไม่งั้นอลิสจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ บูไดมอนด์น่าจะเลือกทาร่านะครับ ดูจากทรงแล้วนะ ถ้าเกิดมันไม่เลือกทาร่าก็สบายเราอะ ยอนจริงจัง เราเทพยอนโมก่อนโมก่อน เราเทพยอนนี่บอกงี้ <laughs> ยืนยันครับเนี่ยฮะเป็นเทคนิคการเล่นที่ดีนะผม เราควรเลือกให้เพื่อนก่อนนะฮะมันจะได้แบบ อ้าวเฮ้ยรู้จักด้วย yes เฮ้ยมีคนรู้จักเราด้วยว่ะเฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย นะเห็นไหมพูดถึงยอนปุ๊บบอกลักซี่เกมมิ่งเลยครับผมแบบว่าไว้ใจได้นะฮะคนนี้ แหม่ ขอยอนได้ยอนอ่ะคิดดูแล้วกันนะฮะ โอ้อลิสเรานี่โล่เงินอยู่เลยนะครับผม รอบนี้ฮะฝั่งนู้นมีทั้งนาคอทั้งแพนด้าโอมาเลยนะ ก็ดูว่าพี่จะเอาชีวิตรอดจากไอ้พวกส่วนเทียนอะไรพวกนี้ได้ยังไงนะฮะในเกมนี้ หนักแน่นอนแต่ไม่ต้องกลัวครับจะพยายามให้ดีที่สุดนะฮะผม มาวัดกันนะว่าจะไหวหรือเปล่า ต้องมีสักวัน ตื่นเต้นตื่นเต้น ลุ้นใช่ปะ เอาจริงๆกูเล่นยอนทุกตากูก็เหนื่อยทุกตาครับผมลุ้นทุกเกมอ่ะชิบหายว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะในแต่ละเกมนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่มีคนด่าตลอดเลยนะฮะผมก็เลยไม่รู้ว่า จะเล่นยังไงให้มัน คนยอมรับได้นะครับเหมือนกับไปเล่นไปกดดันไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปอยู่ล่างเหมือนเดิมนะผมแต่รอบนี้เราจะไม่แย่งคีปแต่ดวงนะฮะ ถ้าแย่งนี่ชิบหายแน่นอนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาเวลไม่4นะครับผมเมื่อกี้มันเป็นข้อผิดพลาดที่น้องเวลไม่4ด้วยนะฮะ โอ้โหตีนเต็มว่ะ รีบเกิดรีบเกิดรีบเกิด เอาครับดวงช่วยเพื่อนก่อนนะฮะผม เอาละเอาละกูอ้อมไปทางไหนดีเนี่ย เอาว่ะขี่ออกว่ะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม double kill ไปฮะ แต่เหมือนน้องเมียนจะตายนะฮะ ช่วยเดือดดวงก่อนนิดนึงนะฮะไปละ เมื่อกี้โหช่วยน้องเมียนไม่ทันว่ะ เดือดดวงเลือกที่ไปช่วยเพื่อนก่อนนะฮะผมเป็นพี่คงเอา buff ก่อนนะฮะแล้วก็ไปช่วยเพื่อนที่หลังนะฮะผม เอาง่ายๆคือต้องปล่อยน้องเมียนตายอ่ะเมื่อกี้ถ้าเกิดเป็นพี่นะฮะ เรื่องทิ้งเพื่อนนี่ขอให้บอกเลยนะฮะถนัดมากเลยโดยเฉพาะน้องตัวเองนะฮะ ซิกแซกหลบซ้ายก่อนนะฮะ มันยังไม่เวล2นะผมยังไม่มีอะไรน่ากลัวนะฮะ มันจะน่ากลัวตอนที่มันเลเวล2ไปแล้วนี่แหละฝั่งนู้นน่ะ ก็ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะผมเกมนี้ มันจะคอยดักป่าแล้วก็คอยตะล่อมล่อเรานี่แหละครับผมฉะนั้นก็คอยระวังด้วยก็พอนะฮะ อย่าออกไปแรดมากครับผม บอกเขาก่อน มึงมาถามใหม่ตอนกูเล่นเนี่ย yes ขี้เกียจเป็นภาษา กลางกูแย่นะฮะผม เดี๋ยวพี่ว่าพี่ไปอยู่กลางดีกว่าวะ หัวเขียวนี่บอกเลยฮะสู้มาหลายล้านคนแล้วผมสบายฮะ มั้ง ไปขวาต่อแล้ว มันน่าจะเอาบัฟแล้วนะฮะ เวลาเราจะวิ่งโยกเลนนะฮะผมระวังด้วยนะฮะ นั่นไงเอามังกรอยู่จริงด้วยนะผมตอนนี้ ช่วยไม่ได้จริงๆครับผม นาคอสมาแน่ๆฮะพี่ว่า ช่วยเดือดวงก่อน เอาแค่นิดเดียวพอฮะให้น้องเขาสามารถฟาร์มได้ไวขึ้นก็พอนะฮะ แม่ไม่ใจหน่อยวะเฮ้ยอ่อยวะเนี่ยอ่อยวะเนี่ย เอากูสิ เอากูสิโอ้โหแม่งเอ้ย ดักเต็ม บูมันไม่รู้เอาเสร็จไปยังนะฮะเสร็จไปแล้ววะ เดี๋ยวพี่กลับบ้านก่อนนะผมเดี๋ยวมานะฮะ มาหน้าหมดครับมาหน้าหมดอยู่ไปก็ไร้ค่านะฮะกลับบ้านดีกว่าข้างบนเป็นไงบ้างวะ หัวเขียววะ โอ้โหไม่โดนโดนอยู่มั้ง ใจเย็นๆฮะผมเวลาเล่นนะ เชียทาร่าแพ้ช้างช็อกแป๊บ ปับ โอ้โหช็อตนี้ตายว่ะตายว่ะโอ้โหผ้าสัตว์ ไอ้เชี่ย บันไลนะฮะ แม่งเอ้ยลืมเช็คครับผมโอมามันหายไงแล้วพี่ก็วิ่งมาอยู่ใกล้ป่าเกินนะฮะก็เลยโดนสวนไปนะผม เฮียร้องเพลงด้วยหน่อยค่ะเดี๋ยวคนดูหายนะผม ใจเย็นฮะ โอ้โหไม่โดน เดี๋ยวเราได้รองเท้าก่อนนะ ไม่ได้เอามังกรโหเอาไปแล้วว่ะอุตส่าห์ยิงสอนไปแล้วนะ เกมนี้นี่น่าตึงแน่นอนนะฮะ วิ่งโลฟาร์มก่อนละ คนใดมาแทนโชคดีแล้วที่มีเธอเป็นแฟน อุ้ยนาคอนแม่งลุกล้ำอาณาเขตมาก โอ้โหเชี่ยเอ้ยป้อมแตก น้องเมียนเรากดอันติไม่ทันด้วยนะฮะผม เอาแล้วแหละเอาแล้วแหละ1-2-1แล้วแหละเกมนี้ ไหวไหมไหวไหมตายดินิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวโอ้โหเสียดายครับผมพุ่งไปไม่ทันฮะ ตอนนี้มันทำเกมทำกรรมทำเกม <laughs> ทำเวรทำกรรมอะไรไว้ใจเย็นน้องเมียนใจเย็น น้องเมียนกูกดอันติไม่ทันเลยนะฮะ บับเต็มหน้าแพนด้ามาดิ ใจเย็นน่ะ พี่จะพยายามให้เองฮะ About me เกมนี้จะรอดยากมากบอกเลย FC นะยอนขอบคุณครับผม จ้ะ นี่มึงก็ไม่กังวลกับเกมเลยชิบหาย มา F ส่ง FC เลยตอนนี้เนี่ยเอาแล้วแหละ เนี่ยยิงเข้าอยู่ยิงเข้าอยู่ สวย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  บับ ต้องวิ่งโยกเป็นชิบหายเนี่ยเกมนี้ป้อมแตกหมดเลยนะฮะผม ทำเกมไม่ได้นะฮะ มัวแต่พิมพ์ไม่มาช่วยบอกอะ ไอ้ดวงบอกมัวแต่พิมพ์ไม่มาช่วยเลยบรรลัยเลยเห็นไหม เชยบูไปนะผม มา FC ตอนนี้ทำไม เอาให้วินก่อนลูก เล่นเกมรับก่อนตอนนี้บุกไม่ได้เลยฮะเกมรับยาวๆครับผมมังกร บับโดนว่ะ ไหวไหวอยู่ไหวอยู่น้องใจเย็น พี่บิลีฟในน้องทุกคนฮะ มาเด้มาเด้นาคอส หัวเขียวจริงล้วงไม่ยากครับผม หลบง่าย skill แม่งอะ ช็อกตรงน้องทาร่ากูนี่แหละแม่งแพ้ช้าง ช้างอาจจะโหดเกินไปก็ได้นะผมวันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ขอบคุณ กูทำอะไรให้มึงขอบคุณอะไรกูตอนนี้ จีบกันใน channel ปรับ20เดี๋ยวมีงี้ด้วยเหรอ เอาเงินเข้ากองกลางนะฮะ เนี่ยยิงเข้านะยิงเข้านะ มาหน้าหมดเกลี้ยงเลยครับผมถอยก่อนถอยก่อน อยู่ยื้อนานเกินนะฮะ เฮียร้องเพลงนี้หน่อยค่ะชอบใจะเย็นนะฮะลูก บูกูแบบไม่ได้ ทาร่าได้บูปะวะ ได้เสียชีวิตนะฮะ ทาร่าหิวไงอยากแย่งบูเขาไงโอ้โห FC กูเล่นกูแล้วไง เอาแล้วกูยิงเฮียอะไรเนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเคลียร์คลิป มีแพนด้าหน้าตายมากหามุมก่อน จังหวะนี้แหละฟูปับ โอ้โหเชี่ย เคลียร์คลิปฮะหน้าที่เรา เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมันเป็นของ ยิงทะลุหลังเพื่อนมันไปก่อนนะเผื่อโดนแพนด้านะฮะ แม่งหนีไม่ได้วะณวันเว นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะอือหือ เอาแล้วน้องเมียนกูลั่นกดอันตีไปแล้วเหมือนกันนะครับผม ขนลุกสัตว์ไอเชี่ยเป็นเกมที่แบบอยากบุกนะแต่แม่งบุกไม่ขึ้นจริงๆ คลิปกู มา เอาว่ะ มาดิมาดิมาดิไอ้ไฟไฟไฟตายโว้ยมีคนพลาดแล้วเว้ยมีคนพลาดแล้วเว้ยไอ้สัตว์มึงมาดิ มึงมาดิ แม่ไอ้ช้าง แม่กูซ่าเลยเนี่ยกูซ่าเลยเนี่ยฮะ เอามีคนพลาดนะเอาเป้าเอาเป้า มามามา มา โอ้โหเฮ้ยทาร่าเอาน้องไอริกูบินเนาะ น้องเมียนกู มึงบังอาจ มาหน้าเฮียจะหมดละ นี่สัตว์มึงเจอกูลูด มึงไม่มีทางดันกูได้อะกูบอกเลย แต่กูก็บุกมันไม่ได้เหมือนกันนะครับผม พี่กลับไปเติมมาหน้าก่อนนะฮะโอ้ย04จะตายโอ้ไม่เป็นไรลูกใจเย็นลูกขา ไปเฟี้ยวฟ้าวเดอะซันไปละ สวยครับสวยครับ มา มาดิมาดิมาดิโอ้โหทาร่ากูมันกระดาษขนาดนั้นวะ นาคอสมันน่าจะเล็งพี่ให้ได้นะฮะ เราอะยิงแรงอยู่นะฮะผม บับ พี่ว่ามันต้องไปเอาดาร์กเยอร์ให้ได้แน่เลยวะ บูกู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  นั่นไงดาร์กเยอร์ไปแล้วนะฮะ แม่งเอ้ยสมัยมี ulti เมื่อกี้ แต่กันอยู่นะผม damage เราหนักนะฮะหนักมากด้วยนะครับผม เฝ้า <laughs> ยิงแรงเว้ย บางทีข้อเสียยอมอาจจะเป็นเนี่ยนะครับผมการเล่นเกม defense นะฮะ คือมันบุกฝั่งนู้นยากเกินไปนะครับผม ถ้าเกิดทีมเราดันไม่ได้นะฮะ เนี่ยมันจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ประจำเลยนะเวลาเล่นยอนนะพี่สังเกต แต่ถ้าเกิดมันสวนได้คือจบได้เหมือนกันนะฮะ แต่เผอิญช็อตที่จะสวนได้มันยากอะสิ เอาแล้วแหละเอาแล้วแหละโอ้โห ดีนะฮะผม ที่พี่ไม่ได้เป็นคนเล่นหัวเขียวนะฮะ เมื่อกี้ไม่งั้นกูยิงสวนหน้าแหกไปแล้วเนี่ยจริงๆเอาแล้วไง ชิปหายดวงไม่ได้ยิงไปช่วยทางนั้นว่ะ บรรลัยเลย ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ บัฟมันหมดแล้วฮะ ทาร่ามึงชอบโดดเล่นน่ะกูเสี่ยวเนี่ยจริงๆ โอ้โหตายจนได้เชี่ยเอ้ย แพนด้ามันโดดขยี้ว่ะ ไอ้เชี่ยวตัวรอดไม่ได้เลยเมื่อกี้ พลาดมากเลยอะ เอาแล้วแหละฮะกูไม่อยู่ครับบาความบรรลัยมาแล้วนะฮะตอนนี้ ไอ้เชี่ยผู้ที่คอยกันป้อมมาตลอดนะผมเมื่อสูญเสียชีวิตไปตอนนี้เกิดความบรรลัยในทีมแล้วนะฮะ เดี๋ยวดวงรอดไหมเดี๋ยวดวงรอดไหม เกมนี้วินยากแล้วแหละ เอาเตารีดไหมพี่เต้บอกไม่เอาพี่หูจะพ่ายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไหวอยู่ เหลืออีกป้อมเดียวอะชิบหาย เล่นกันมาสกอร์แบบไม่เดินเลยนะครับโอ้โหน้องเมียนกูโดนหนักกว่าเกมนี้ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะลูก จังหวะนี้นะฮะผมต้องรีบสวนกลับไปให้ไกลที่สุดนะฮะ วิ่งอยู่แต่ในบ้านไม่ได้นะฮะผม ป้อมกลางนี่แหละฮะ ตายเหอะมึงอะตายเหอะมึงอะ นั่นแหละครับยาวครับผม โอกาสมาแล้วฮะ อย่ารอช้าครับผม มา ไอสัตว์มา มา ช็อตเดียวจบเกมอะมึงเคยเห็นไหมมึงเคยเห็นไหมไอ้เหี้ย มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วกูบอกเลยครับผม มาดิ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  หืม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  หืมหืมหืม เรียบร้อยครับผม อยากไปต่ออ่ะอยากไปต่ออ่ะแต่ไม่ไหวว่ะ กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เชื่ออยากจะจบเกมเลยนะฮะผมแต่ทำไม่ได้ดิประเด็น ทาร่าขอบคุณทั้งเกมเลยน่ารัก ถือว่าเป็นผู้เล่นตัวอย่างที่ดีนะฮะ มังกรไม่ทันว่ะ ไม่รู้ว่าจะพลิกไหวหรือเปล่านะเกมเนี้ย แต่ยากหน่อยแต่ถ้าเกิดเราชนะอีกไฟต์หนึ่งคือจบเกมได้เลยนะครับผม ส่วนจบได้แน่นอนนะฮะ อยากเห็นยอนพลิกเกมพยายามอยู่ครับผม รอบนี้เราถึกแล้วฮะ ของเลื่อนนี่เพียบ ดูยิงช้างดูยิงช้างด้วยดูยิงช้างด้วย เสี่ยวยอนตาย ไม่เป็นไรครับผมพี่ดูแลตัวเองได้ฮะ วิ่งไม่ออกสิมึงอะ ท่านแน่ท่านแน่ ท่านแน่มึงพลาดแล้วไอ้สัตว์มึงพลาดแล้วไอ้สัตว์ เจ้ากูนักใช่ไหมเจ้ากูนักใช่ไหมฮะฮะฮะ เจ้ากูนักใช่ไหมสัตว์เจ้ากูนักใช่ไหมแพนด้ามา อะไรคุณอะไรคุณแพนด้าอะไรคุณอะไรคุณอะไรคุณ มึงเก๋าผิดคนแล้วมึงเก๋าผิดคนแล้วเห็นแม่ มึงซ่าผิดคนแล้วบอกก่อน ตายแน่นอนฮะตายแน่นอนฮะ เดี๋ยวพี่ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะผมเพราะว่านาคอสมันเอาแน่ๆนะฮะ โอเคเคลียร์ตรงนี้ปุ๊บไปได้แล้วฮะ40 วิจะวิ่งทันไหมเนี่ยกู ไปยิงสองแล้วบับไม่โดน ใจเย็นฮะกูวิ่งไม่อยู่ครับ นะวินว่ะวินแน่นอนฮะ เรียบร้อยครับผม เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับผม <laughs> วินว่ะ ชนะได้ว่ะยังไงวะ ยังไงวะ เน็ตอยู่ดีๆแดงบ้างหรือเปล่าครับผมเน็ต Wi-Fi มันจะแดงก็ต่อเมื่อแบบว่ามีคนโหลดนู่นโหลดนี่นะฮะผม โอเคเนาะไอ้เชี่ยทาร่าตอนแรกมันเล่นไม่ดีนะเว้ยอันนี้พี่พูดจริงตอนแรกแม่งมัวแต่พิมพ์มาไงพี่ครับ รักซี่เกมมิ่งปะครับ โอ้พี่ครับผมชอบพี่ครับ FC นะครับไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่เล่นไง ไอ้ดวงยังบ่นเลยบอกเฮีย เล่นก่อนมัวแต่พิมพ์ ดู damage ยอนด้วยฮะ 138,000 นะฮะผมเยอะกว่าฝั่งนู้นอีกนะฮะผม ก็สมควร win นะฮะผม เฮียฟินิกดีไหมเล่นให้ดูหน่อยครับพี่เล่นไม่เก่งนะครับผมตามนั้นเลยฮะ เย้หีบครบ